ครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกเช่นเคยครับเซลอาร์ตนะครับ วันนี้นะครับเซลอาร์ตมีรถซีดานนะครับ เป็นรถ TOYOTA ALTIS 1.8 E ที่เป็นตัว TRD ครับ ตัว Sportivo นะครับ ปี 2011 นะครับ สีขาวคันนี้นะครับ มานำเสนอครับ แล้วมาเล่ามาแนะนำมาทำเป็น guideline ให้ทราบว่ารถรุ่นนี้มีดีอย่างไรบ้างนะครับ ออปชั่นเขามีอะไรบ้าง สมรรถนะเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับมาเริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าครับเขาจะมาด้วยโคมไฟใหญ่หน้าครับใสๆเลยครับตรงนี้ เป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลย หลอดไฟไฮโดรเจนนะครับ ตรงนี้ สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ นะตรงนี้บอกเลย โอเคน่าใช้งานนะครับ ดูแล้ว ไฟใหญ่ใสนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ แท้จากโรงงานเลย กระจังหน้านะครับ กระจังหน้า TRD เฟี้ยวเลยครับ บอกเลยครับ มีโลโก้บอกเลยครับว่าเป็น TRD Sportivo นะครับ ตรงนี้นะบอกเลยนะ แล้วก็มีชุดแต่งนะครับ เป็นสเกิร์ตนะครับ รอบคันมาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ สเกิร์ตของ TRD มารอบคันเลย โอ้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะมาด้วยแม็กอัลลอยนะครับแม็กอัลลอย standard จากโรงงานนะครับ ที่เป็นโลโก้ TRD ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับแม็ก TRD เขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่โหเป็นไง จะมาด้วยยางนะครับ205นะครับ55 R16 นะครับคันนี้นะครับนี่ มาแม็กเดิม standard จากโรงงานแม็ก TRD นะครับ ตรงนี้อ่ะ แล้วก็ด้านข้างนะก็จะมีกระจก นะครับฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างนะครับ เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ ตรงนี้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ TRD เขาก็ต้องมีชุดแต่งรอบคันนะครับ สเกิร์ต ข้างนะครับ รอบคันเลยนะครับตรงนี้โอ้โห สติ๊กเกอร์ TRD นะครับ คิ้วคาดประตูครับ ตรงนี้ที่เป็น นี่คิ้วคาดประตูทั้ง4บานเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ไม่มีคิ้วกันสาดนะครับเขาจะมีเป็นคิ้วโครเมียม คาด เช่นเคยครับ ทริคในการดูรถของผมก็ดูง่ายๆให้ดูเม็ดอาร์คนะครับ หรือว่ากระดูกงูแถวนี้ครับนี่ นี่ครับผม โอ้โห สวยๆเลยครับนี่ครับ ผมเป็นอาร์คเรียงเม็ดเลยนะครับ ตัวถังเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมเลยครับ ผมบอกเลยนะ ว่ารถมันสวยจริงนะครับ ตรงนี้ก็ทุกๆคลิปผมก็จะให้ลูกค้าดูนะครับ เบื้องต้นจากตรงนี้นะครับ ก็ ไอ้ส่วนที่เหลือนะครับ อยากให้ลูกค้านะครับ เข้ามารับชมเองนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลย มันเป็น guideline ให้ลูกค้าเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขอใส่กระดูกงูก่อนครับผม นี่ผมมาดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับทริคในการดูรถคือ เราอ่านนะครับ เราอ่านเป็นแผ่นเพจนะครับ ตรงนี้ แผ่นเพจครับ ของเขาโตโยต้าอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงขอบประตูหน้าซ้ายนะครับ ก็จะมีเขาจะบอกเลขคัสซีนะครับ เลขเครื่องนะครับ เลขคัสซีคันนี้ก็เป็น MR053 REE 20411 5701นะครับ อันนี้คือเลขคัสซีนะครับ เลขเครื่องก็จะเป็นนะครับ เป็น 2 นะครับ 2 ZREE นะครับ 1798 นะครับ ตรงนี้ ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นแผ่นเพจนะครับ ตรงนี้นะ มาดูนี่ครับ ดูประตูที่ 2 ทุกคลิปนะครับ เหมือนกันหมด ผมจะให้ดู เม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับผม สวยๆครับก็เป็นรถเดิมๆสวยๆเลย ไม่ต้องพิธีรีตองครับ เราดึงนะครับ ดึงนี่ครับ ดึงกระดูกงู ให้ท่านผู้ชมนะครับ รับชมเม็ดอาร์คกันเลยนะครับ ว่ารถแม่งสวยจริง รถมันเดิมๆนะครับ ตรงนี้นะ ด้านท้ายของเขาครับก็จะมี โลโก้นะครับ หรือว่าแผ่นเพจต่างๆนะครับ บอกว่ารถรุ่นนี้ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ ตรงนี้ครับ ด้านท้ายของเขาก็จะมีนะครับ คิ้วคาดฝาท้าย ใหญ่ๆเลยครับ เป็นโครเมียมมานะครับ สวยๆเลยนะครับ สปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ สปอยเลอร์หลังนะ TRD นะครับ ของแท้นะครับนี่ของแท้เลย แล้วก็มาพร้อมกับ ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย โอ้โห ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายสวยๆเลยใสๆเลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหม เป็นหลอด LED นะครับ ตรงนี้อ้าวโห จ้าบอะสวยนะครับ ด้านท้ายก็มีนะครับ ชุดแต่งมา สวยอะเอาง่ายๆว่า ใครที่เป็นสาวกของ TRD นะครับ รู้เลยว่า TRD อ่ะต้องเป็นชุดแต่งนะครับเนี่ยรู้ง่ายๆครับ ชุดแต่ง TRD แท้ครับ แท้ standard จากโรงงานเลยนะครับไป <coughs> ดูด้านข้างนี่ครับผม <coughs> ล้อนะครับ เป็นล้ออัลลอยครับ ขนาดเดียวกันทั้ง4ล้อเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่า โอเค เรายืดอายุการใช้งานเข้าไป แล้วก็สามารถสลับล้อหลังไว้หน้าหน้าไว้หลังได้นะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของยางนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็มานี่ครับ ประตูอีกนะครับ มาดูเม็ดอาร์คอีกเนี่ยอย่างที่ผม โอ้ยมันแน่นนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คครับ เรียงเม็ดนะครับ ทุกจุดเลยครับ บานพับนะครับ ดูบานพับนะครับ นี่ เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีถอดเลยนะครับ บอกเลยว่าแม่งรถเดิมจริง บอกเลย แป๊บนึงนะครับ ผมขอใส่ กระดูกงูหน่อยนึง โอเค เนี่ยว่าของมัน ไม่เคยแกะก็เป็นอย่างนี้ครับ นะ เหมือนกันเหมือนกันครับผมก็ให้ดูทั้ง4บานเหมือนกัน นี่ครับผม รถมันสวยจริงนะ ใครหาอยู่นะครับรถเก๋งนะครับ สภาพนี้ปีนี้นะครับรุ่นนี้อยู่นะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะครับว่า TOYOTA ALTIS 1.8 E Sportivo คันนี้นะครับปี 2011 เนี่ยผมบอกเลยนะครับรุ่นนี้เขาทำมาแค่ 3,200 คันเท่านั้นเองนะครับผมบอกเลย หายากนะครับตัวนี้ผมบอกเลย หายากมาก เดี๋ยวดูนี่ก่อนดูหัวน็อตครับผมนี่หัวน็อตบานพับนะครับตรงนี้ให้ดูเลยครับผม เพราะรถมันสวยจริงนะครับ เราดูรอบคันแล้วครับแล้วก็ทริคในการดูรถต่างๆเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปชมในห้องเครื่องกันนะครับว่าในห้องเครื่องเขาจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันป่ะ ครับผมเดี๋ยวเรามาดู มารับชมครับในห้องเครื่องของ TOYOTA ALTIS 1.8E นะครับ Sportivo ปี 2011 คันนี้กัน ผมเปิดมาแล้วนะครับว้าวเลยครับบอกเลยว้าวเลยนะครับ ดูหัวน็อตนี่เอาไงว่า คนเล่นรถนะครับดูเผินๆโอ้ยเหี้ยรถแม่งดีเว้ยรถแม่งเดิมจัดเลยหัวน็อตนี่ครับ คานเดิมนะครับแล้วห้องเครื่องนี่กิ๊บเลยนะครับผมบอกเลย mark ยังอยู่ทุกจุดเลยนะครับ mark เดิมจากโรงงานนะครับตรงนี้ ผมบอกเลยนะว่าคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมบอกเลยสำเนาก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับตรงนี้ผมตรวจสอบมาแล้วผมบอกเลยว่าโอเคถ้าเกิดรถคันไหนนะครับ ติดแก๊สมาแล้วถอดออกเราก็ต้องแจ้งนะครับว่ารถมันเคยติดแก๊สมาแต่ทางเราถอดออกหรือว่าเจ้าของเก่าถอดออกนะครับ เราก็ต้องรายงานตรงๆนะครับแล้วคันนี้นะครับผมบอกเลยนะเป็นเครื่อง1,800นะครับเครื่อง1,800นะครับเครื่อง1,800 1,800 ซีซีนะครับตรงนี้ มาด้วยแรงม้านะครับ140แรงม้านะครับตรงนี้เครื่องนะครับจะเป็นเครื่อง Duratorq นะครับ VVTi นะครับตรงนี้ผมบอกเลยนะ เครื่องตัวนี้ทนนะครับผมบอกเลยทนใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมบอกเลยใครที่อยาก นะใครที่อยากมาทดลองขับรถคันนี้นะครับเชิญติดต่อเซลล์อาร์ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูในห้องเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันนะครับว่าในห้องโดยสารของเขาอ่ะจะมี option อะไรบ้างแล้วจะสวยขนาดไหนเราไปชมกัน ครับผมเปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับ โอ้มาเจอนะครับนี่ภายในห้องโดยสารของ TOYOTA ALTIS นะครับภายในของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์เลยครับถ้าเป็นตัวสปอร์ตนะครับหรือว่าตัว TRD นะครับ ภายในของเขาจะเป็นภายในสีดำโอ้โห ภายในสีดำสีดำนี่สีดำทั้งคันนะครับไม่ใช่ two-tone นะครับสีดำทั้งคันเลยนะครับ option ของเขานะครับมาด้วยนะครับ ครบคันเลยครับผมบอกเลยนะ ตรงนี้นะครับเริ่มจากพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ Airbag SRS นะครับฝั่ง คนขับกับคนนั่งนะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ 7 นิ้วนะครับ FM AM นะครับ CD MP3 ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ แอร์นะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้เลยครับแอร์ออโต้นะครับ โหอันนี้ปรับอุณหภูมินะครับ อันนี้ปรับพัดลมนะครับ โอ้โห กระจกนะครับ เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ปรับไฟฟ้า เอาง่ายว่าเป็นตัวท็อปอะครับง่ายๆถ้าเป็นตัว TRD นะตัวท็อปละ เฮ้ยมันสวยอะผมบอกเลยนะ นี่ตรงหัวเกียร์นี่ตรงเกียร์นะครับ ตรงนี้เป็นหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์หนังนะครับ ตรงคอนโซลนี้ก็จะเป็นออกคล้ายๆโครเมียมนะครับ แต่มันไม่ใช่โครเมียม ทั้งหมดนะครับ ออกแบบมาได้ลงตัวสวยสวยงามนะครับนะ ตรงนี้เลย แล้วตรงนี้ครับมีพนักเท้าแขนนะครับ ตรงนี้ พนักเท้าแขนมานะครับ ตรงนี้ โอ้ที่วางแก้วนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2011 นะครับ ใช้งานมาแล้วนะครับ น้อยมาก น้อยมากเลยนะครับ แค่ 5,285 กิโลเมตรนะครับ นี่ครับ ผมกล้าการันตีนะครับว่าเป็นไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้แน่นอน เอาง่ายว่าถ้าเกิดไมล์แท้ก็คือไมล์แท้นะครับ รถเราที่เราไม่มีการกลับไมล์แน่นอนนะครับ ผมบอกเลยนะ รถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยว่า แม่ง รถปี 2011 นะครับ รถ 10 ปีใช้งานแค่นี้นะครับ แสดงว่าซื้อมาจอดนะครับ ผมบอกเลยซื้อมาจอดเจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ ผมบอกเลยนะ นี่ดูผ้าหลังคา กิฟเลยนะครับ ไม่เป็นขุยนะครับ ม่านบังแดดนะครับ กิบเลยไม่มีรอยมือนะทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เป็นไงอะ บอกเลยกล้าโชว์เลยกล้าโชว์เลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะตรงนี้นะครับ นี่ช่องเสียบ power outlet นะครับ ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะนี่โอ้โหมีครบครับ มีครบนะครับ ที่วางแก้วพนักเท้าแขนช่องเก็บของ โอ้ ครบเลยครบเลยครบเลยนะครับ ไฟนะครับ ไฟติดไฟครบนี่ไฟโอ้โหติดครบทุกดวงนะครับโอ้ เอาง่ายว่าผมบอกเลยว่า เอ้ยมันน่าใช้นะครับ เอาง่ายว่า ใครหาอยู่นะครับ รุ่นนี้ไม่ผิดหวัง ผมบอกเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะมาเนี่ยแถวที่1เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูแถวห้องโดยสารแถวที่2กันนะครับไปดูกันครับท่านผู้ชมผมเข้ามาในห้องโดยสารแถวที่2แล้วนะครับ ของเจ้า TOYOTA ALTIS 1.8 E TRD Sportivo ปี 2011 คันนี้แล้วนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ความรู้สึกผมนะครับ ผมให้เต็มร้อยเลย ให้เต็มร้อยเลยไม่พูดเยอะเลย นี่ headroom ผม legroom ผม โอ้เหลือเหลือสบายเลยครับ สบาย ด้วย เขาออกแบบมาให้ภายในของเขาเป็นโทนสีดำนะครับ เข้ามาแล้วให้ สีก็มันก็เป็นสีที่สีในตัวรถเนี่ย สีในรถเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่บ่งบอกถึง สัญลักษณ์นะครับว่า มันจะ ทำให้คนที่นั่งในห้องโดยสารเนี่ยรู้สึกอึดอัดหรือเปล่านะครับแต่ผมบอกว่าเฮ้ยเขาออกแบบมาได้ลงตัวออกแบบมาตามจิตวิทยาของมนุษย์เลยว่าเฮ้ยภายในสีดำแล้วเข้ามานั่งแล้วรู้สึก ไม่อึดอัดนะผมว่าอย่างนี้นะผมคิดนะ ด้านหลังของเขาเนี่ยครับด้านหลังเบาะก็จะมีช่องเก็บใส่เอกสารนะครับพนักเท้าแขนนะครับที่วางแก้วนะครับมีครบมาเลยนะครับตรงนี้หัวหมอนนี่สามารถปรับขึ้นได้นะครับ มันจะเป็น3แถวตรงนี้นะครับแป๊บนึง
โอ้ยมันแน่นมันแน่น
นี่ครับโอ้โหมันแน่นโอเคให้ดูครับ
มันใหม่
มันสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับหัวหมอนโอเค
ยังใหม่อยู่
ยังใหม่อยู่ครับผมบอกเลย โอเคครับผมว่านะ แถวที่1แถวที่2นะครับผมให้เต็มร้อยเหมือนกันนะครับรถทุกคันนะครับที่ผมมาทำคลิปเนี่ยผมสามารถ กล้าการันตีนะครับว่าเอ้ยรถมันสวยจริงนะ จากความรู้สึกผมเลยว่ามันเต็มร้อยนะครับมาเราดูในห้องโดยสารเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่าว่าในห้องเก็บสัมภาระจะกว้างขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันไป ครับท่านผู้ชมนี่เป็นไงอ่ะ ผมเปิดฝาท้ายมาแล้วครับเป็นไงห้องเก็บสัมภาระอย่างกว้างนะครับเยอะมากเลยครับกว้างนะ เอาง่ายว่า จุของได้เยอะมากเลยครับผมเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูเลยเนี่ยอย่างตัวผมเนี่ยผมเข้าไป เนี่ย เหลือๆเลยนะครับผมบอกเลยเหลือๆเลย
คนนึงยังได้
อีกคนหนึ่งยังได้เลยครับโอ้ย เราจะทุ่มเทขนาดนี้เลยเหรอ โอ้อ้วนก็อ้วนนะขึ้นลงเอาง่ายว่า ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับหรือว่าลูกค้านะครับที่มีสัมภาระเยอะนะครับสามารถบรรจุในด้านท้ายได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเรามาดูนะครับด้านท้ายของผมมันจะมีอะไรบ้างมียางอะไหล่ให้นะครับ อุปกรณ์แม่แรงครับยามฉุกเฉินนะครับเครื่องมือนะครับมีครบให้เลยนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับผมบอกเลยนะนี่ครับหัวน็อตอย่างผมนี่ หัวน็อตเดิมๆเลยฝาท้ายเดิมๆเลยนะครับ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่า เราดูกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองขับรถกันดีกว่าว่าสมรรถนะของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับไปทดลองขับกันดีกว่าป่ะ นี่ครับอันนี้เดี๋ยวก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถนะครับรถคันนี้นะครับเขาไม่มี กล้องมองหลังนะครับแต่เขามีเซ็นเซอร์ให้นะครับตรงนี้นะเสียงปิ๊บปิ๊บปิ๊บนี่คือเสียงเซ็นเซอร์นะครับเวลาเราถอยหลังนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราถอยหลังเสร็จนะครับเดี๋ยวเราตั้งลำแล้วเดี๋ยวเราจะไปทดลองขับรถกันป่ะ นี่ทดลองขับรถกันดีกว่าครับ นี่ให้ดู ง่ายๆก่อนครับ
แป๊บนึงครับพี่
โอเคครับนี่ครับท่านผู้ชมผมบอกเลยนะครับว่า ถึง รถคันนี้นะครับจะเป็นรถปี 2011 นะครับผมบอกเลยว่าช่วงล่างนี่ครับผมให้เต็มร้อยเลยนะครับนี่ช่วงล่างผมให้เต็มร้อยเลยอันนี้ผมให้ลองภายในบริเวณก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปทดลองขับด้านนอกนะครับว่าอัตราเร่ง เครื่อง1,800จะดีแค่ไหน นี่ช่วงล่างนี่ครับผมให้เลยครับเต็มร้อยนะครับ ช่วงล่างให้ จุกกู้ ช่วงล่างให้เต็มร้อย ช่วงล่างให้เต็มร้อยเลย นี่ เดี๋ยวเราลอง ไปทดลองขับกันเลยนะครับว่า อัตราเร่งเขาจะดีแค่ไหน นี่ครับดูนะครับแพนไปเลยครับด้านหน้าอันนี้ครับเป็นเนินๆนะครับ นี่ครับผมบอกเลยว่าช่วงล่างดีมากเลยครับ อุ้ยรถใครอ่ะโคตรสวยเลย รถใครโคตรสวยเลย โอ้ยคันนี้ก็สวยเลยครับโอ้เป็นไงนะครับ อันนี้นะครับเป็นรถของทีมงานของพวกผมนะครับนะ ตรงนี้ ปะเราเนี่ย เราลองเหยียบนะเครื่อง1,800กันนะครับว่า ผมบอกเลยว่า แรงเหยียบสนุกแน่นอนครับ140แรงม้าโอ้โหเครื่อง 1,800 ซีซี ตอบโจทย์แน่นอนเลยครับผมบอกเลยนะครับนะเรามาสรุปรถคันนี้กันเลยนะครับสีผมให้เต็มร้อยเลยนะครับ บอดี้ผมให้เต็มร้อยนะครับภายในผมให้เต็มร้อยนะครับช่วงล่างผมให้เต็มร้อยนะครับสรุปแล้วนะครับรถคันนี้ สมบูรณ์แบบนะครับน่าใช้งานนะครับใครที่หาอยู่นะครับใครที่หารถรุ่นนี้อยู่นะครับติดต่อเซลอาร์นะครับช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับก่อนที่เราจะจบ รายการนะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันนะครับว่า ผมจะเอามาขายให้เท่าไหร่ครับวันนี้และมีโปรโมชั่นอะไรต้อนรับตรุษจีนบ้างป่ะเดี๋ยวเราไปฟังราคากัน ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมนะครับไปทดลองขับรถมาแล้วนะครับ ว่ารถคันนี้สมรรถนะช่วงล่างเขาเป็นอย่างไรนะครับผมบอกเลยว่าให้เต็มร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาฟังราคากันดีกว่าว่าคันนี้ผมขายให้เท่าไหร่เปิดตัวนะครับ 889,000 บาทนะครับจาก Toyota Motor นะครับแต่วันนี้นะครับเซลอาร์ตเอามาขายนะครับ 349,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตรุษจีนนี่ครับผมให้เลยครับอั่งเปาพิเศษ 5,000 นะครับตรุษจีนนี้นะครับก่อนตรุษจีนนะครับลูกค้าที่ออกรถก่อนตรุษจีนนะครับทางเรานะครับ มีโปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับคือว่าเราลดค่าจัดโอนให้ลูกค้า 5,000 บาทนะครับรถคันนี้นะครับผมเก็บค่าจัดโอน 10,000 บาทนะครับแต่ผมให้พิเศษนะครับผมเก็บค่าจัดโอนลูกค้านะครับ 5,000 บาทเท่านั้น ก่อนตรุษจีนนะครับก่อนตรุษจีนเท่านั้นเลยรถคันนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ TOYOTA ALTIS 1.8 E Sportio ปี 2011 ราคา 349,000 บาท รีบนะครับ รีบติดต่อเซลล์อาร์ตนะครับ ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้เซลล์อาร์ตขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com